รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม ท่านที่ชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ ชอบในกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ ชอบในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ นกต่ออีกตัวนะครับตัวนี้ เป็นนก บ่อเดียวกับเจ้ามดแดงนะครับเป็นนกป่าเดียวกับเจ้ามดแดงนะครับพี่น้องครับ อของน้องนะครับของน้องแถวบ้านนะครับเขาเขาเอามาให้ผมนะครับเอาไป เลี้ยงต่อนะครับเจ้ามดแดงนะครับ นกตัวนี้น้องเขาเลี้ยงมาสักพักแล้วนะครับเป็นนกป่าแถวบ้านนะครับพี่น้องครับ นะครับรอชมนะครับพี่น้องครับรอชมรอติดตามนะครับว่าจะ เก่งเหมือนเจ้ามดแดงไหมนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปเลี้ยงนะครับเอาไปเลี้ยงไปเป็นนกต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้มดจะมดแดงจะมดงามก็เข้ากรงเพาะหมดแล้วนะครับพี่น้องครับ พี่น้องดูหน้าตานะครับดูหน้าตาผิวพรรณนะครับลายนะครับ เหมือนทุกอย่างนะครับเหมือนกับเจ้ามดแดงนะครับ แต่นกตัวนี้เป็นนกกุกเดียวนะครับพี่น้องครับกุกเดียวแล้วก็มีคูอ่างนะครับ มีคูอ่างด้วยนะครับ แล้วก็เสียงกลางนะครับเสียงประมาณเดียวกับเจ้ามดแดงนะครับ นี่นะครับ ก็มามาให้พี่น้องดูนะครับผมกลับมาบ้านนี้ก็มา เหมือนได้นก อ่าเหมือนกับเจ้ามดแดงไปอีกตัวนะครับพี่น้องครับเป็นนก ป่าสะเดานะครับแถวบ้านผมนะครับ นี่นะครับ โชคดีนะครับที่น้อง แถวบ้านเขาให้ไปนะครับให้นะครับตัวนี้ให้ไปโดยไม่มีราคานะครับพี่น้องครับให้ไปให้ผมไปเลี้ยงนะครับ นะครับเป็นญาติญาติกันนะครับผม เขาเห็นผมเลี้ยงเจ้ามดแดงนะครับแล้วก็เขาบอกว่า พี่อยู่ผมอาจจะเก่งนะครับพี่น้องครับ นะครับผูกขาแล้วนะครับพี่น้องครับผูกขาแต่ว่ายังไม่ได้ ผูกเชือกหลังนะครับยังไม่ได้ผูกสายหลัง ผมจะเอาไปหัดเป็นนกต่อดินนะครับตัวนี้นะครับ ครับ มาชมผิวพรรณกันนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเหมือนทุกอย่างนะครับเหมือนกับเจ้ามดแดงทุกอย่างเลยนะครับ เจ้ามดแดงไข่แล้วนะครับพี่น้องครับสองใบนะครับแล้วก็ฟักแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีเชื้อหรือเปล่านะครับ ก็มาตามชมกันอีกทีนะครับ ว่าทายาทเจ้ามดแดงจะออกมาเหมือนเจ้ามดงามไหมนะครับเจ้ามดงามเจ้ามดงามก็ไข่อีกแล้วนะครับพี่น้องครับรอบที่สามนะครับ ไข่อีกแล้วนะครับวันผมมานะครับไข่ใบแรกนะครับ ใบที่สองไม่ทราบว่าไข่หรือยังนะครับผม ผมมาเมื่อวานนะครับเขาเริ่มไข่ ก็แต่มดงามชุดที่สามกำลังจะออกมานะครับกำลังไข่แล้วนะครับ เจ้ามดแดงก็ชุดแรกนะครับชุดแรกกำลังฟักสองสองไข่สองใบนะครับ ตัวนี้นะครับจะไปเป็นตัวแทนเจ้ามดแดงนะครับผมจะมีนกต่ออีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องดูนะครับเวลา ไปถึงบ้านแล้วต่อนะครับ ตัวนี้ตั้งชื่อว่าเจ้ามดเขียวนะครับพี่น้องครับเจ้ามดเขียว นะครับเจ้าของก็บอกว่าชื่อเจ้ามดเขียวนะมดเขียวนะครับคล้องคล้องกับเจ้ามดแดงนะครับสกุลมดผมนะครับ นี่นะครับดูหน้าตาหล่อๆเหลาๆนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ มีทีเด็ดหลายอย่างนะครับเล็บแก้วด้วยนะครับตัวนี้นะครับพี่น้องครับ เล็บแก้วสองเล็บหน้านะครับ ชมความงามนะครับพี่น้องครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ
ตรงต้มตุนปีนเลยนะนะโยมมันก็คนจ้างฐานะฐานะหมา
เนี่ยครับหางสวยมากนะครับนะครับตัวนี้นะครับ
นี่มันเอาเองนะมา
ครับขอบคุณมากนะครับพี่น้องครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับพี่น้องครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ